สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนครับ ในคลิปนี้เราจะมารีดผ้า เป็นกางเกงคูลอตนะครับผม หรือกางเกงกระโปรงนั่นเองครับ ครับ เป็นผ้าเกาหลีนะครับผม ครับ ผ้า อัดมาใน กิบนะครับก็จะยับยับนะครับ เราก็มาแกะออกนะครับแกะแล้วก็ขึ้นไม้แล้วก็รีดนะครับผมครับ การรีดเราก็ใช้ เตารีดแบบยืนนะครับแบบไอน้ำนะครับ ก็ซื้อได้ตามในออนไลน์มีขายนะครับผม ครับผมก็ ยืนค่อยๆ รีดไอน้ำนะครับใส่ผ้าครับ ก็ผ้าก็จะเรียบไม่ยับนะครับผม แต่ไม่ได้อัดกลีบนะครับผมครับ รีด พอไม่ให้ยับให้สวยๆนะครับ เวลาเอาไปขายจะได้น่าซื้อครับผม ครับนี่ก็เป็นการทำมาหากินนะครับผม ครับ รีดกางเกงคูลอตนะครับกางเกงของคุณผู้หญิงนะครับ หรือกางเกงกระโปรงนั่นเองครับ ทรงขาจะออก บานๆหน่อยนะครับผมครับ จะว่ากางเกงก็ไม่ใช่กระโปรงก็ไม่เชิงนะครับ ครับกางเกงคูลอตนั่นเองครับ ครับผมควันขโมงโฉงเฉงเลยครับผม ครับก็ระวังมือด้วยนะ มันร้อนครับผมครับ เพื่อนๆก็ระวังมือด้วยนะครับการรีดเราก็ต้องใช้ความสามารถพิเศษ แต่บางคนถ้าชำนาญแล้วก็จะไม่เป็นอะไรครับผม ก็จะปลอดภัยนะครับ ก็รีดไปเรื่อยๆครับผมครับรีดผ้าไปเรื่อยๆครับ กระสอบนี้เก้าสิบกิโลนะครับผมก็จะมีประมาณ สองร้อยกว่าตัวนะครับผมครับ ก็เอามารีดทีละน้อยนะครับผม ก็เพิ่งรีดได้ประมาณหนึ่งร้อยกว่าตัวนะครับผมจะครึ่งทางแล้วครับ ก็ค่อยๆรีดเอาไปขายครับผมครับ สถานที่ลงก็ตลาดนัดนะครับผมครับ ขายตรงเลยครับผม ขายตลาดนัดนะครับเน้นขายจำนวนนะครับผมครับ เน้นขายจำนวนแบบหมดเร็วนะครับครับ แหล่งชุมชนตลาดนัดนะครับคือเป้าหมายหลักของเราครับ ครับก็จะรีดครับก็จะประมาณนี้นะครับงานออกมาครับ ก็จะประมาณนี้ก็ดูสวยงามครับผมครับดูเรียบครับ แต่ไม่ต้องอัดกลีบนะครับผมครับก็ ส่วนนี้คือผ้าที่รีดเสร็จแล้วก็เราก็เอามาเรียงไว้นะครับเช็คดูลวดลายครับ ครับเช็คดูลวดลายเผื่อ มีตัวไหนต้องตาต้องใจหรือเปล่าครับผมก็ ส่วนมากก็ขายไปในราคาเดียวครับแต่ถ้าเป็น แบรนด์เราก็ไปขายจับราคาได้นะครับ แต่ก็มีแต่ตัวสวยๆนะครับผมครับ ผ้าล็อตนี้สวยงามมากเลยครับสะอาดสวยงามครับ ครับก็ ส่วนกองนี้ก็เป็นสภาพที่แกะมาจากกิฟนะครับผมครับแกะมาจากกิฟนำไปขึ้นไม้นะครับส่วนนี้คือนายแบบนะครับผม นายแบบของเราครับที่มานั่งอยู่ข้างๆกองผ้านะครับ คือน้องเท่งนั่นเองครับ ขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชม กันจนจบจนวินาทีสุดท้ายนะครับ ช่วยสนับสนุนด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม